สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันอังคารที่ 27 เมษายน 2564 ครับ อยู่กับเรา 3 คนครับ ผมขวัญและมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
มาติดตามเรื่องราวของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ วันนี้พรีเมียร์ลีกเนี่ยโอ้โหกำลังเข้มข้นโดยเฉพาะการลุ้นโควต้า
อืม
อืม
ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่ายูโรปาลีกนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีทีมที่กำลังเข้าสู่เส้นทางการแข่งขันเนี่ยเยอะมาก
อืม
หลายทีมเลยนะ วันนี้เราจะมาเจาะกันในช่วงโค้งสุดท้ายนี้นะครับ ก็มาดูกันโปรแกรมในช่วง 5 นัดที่เหลือถัดจากนี้ ไม่ว่าจะเป็นทีมอย่าง เลสเตอร์นะครับเชลซีเวสต์แฮมลิเวอร์พูลสเปอร์หรือเอเวอร์ตันเนี่ยตอนนี้สถานการณ์แต่ละทีมเป็นอย่างไรบ้าง
ใช่ครับ
นะลงลึกดูรายละเอียดกันแบบชัดๆเลย
นะแต่ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนครับ
นี่ครับน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างนะครับมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาครับบริษัทเบเวอเรจจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่ายน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างนั่นเองนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะ
ใช่ครับก่อนอื่นนะครับเราไปดูกันที่สถานการณ์ล่าสุดกันก่อนดีกว่าไปดูตารางคะแนนหลังจากที่เลสเตอร์ซิตี้ครับเพิ่งเอาชนะคริสตัลพาเลซไปเมื่อคืนนี้นะครับ2-1 ทำให้การลุ้น top four ตัวนี้มันค่อนข้างเคลียร์ชัดเลยครับว่า5นัดสุดท้ายทิศทางจะออกมาเป็นยังไงอันดับ 1 อันดับ 2 ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วครับแมนซิตี้จ่อแชมป์ส่วนแมนยูยังไงดูแล้วไม่หลุด top four อยู่แล้วนะครับที่ต้องลุ้นกันก็มีเลสเตอร์ซิตี้จริงๆทิศทางค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่าแต้มเนี่ยนำห่างเชลซีถึง4แต้ม แต่ที่ลุ้นกันหนักๆก็จะเป็นพวกแก๊งเชลซีเวสต์แฮมลิเวอร์พูลสเปอร์แล้วก็เอเวอร์ตัน5ทีมนี้แต้มห่างกันมากสุดคือ6แต้มกับโปรแกรมอีก5นัดบ้าง6นัดบ้างทุกอย่างยังถือว่าเกิดขึ้นได้เชลซีอาจจะนำเวสต์แฮมอยู่3แต้มนำลิเวอร์พูลอยู่4แต่โปรแกรมหลังจากนี้เดี๋ยวเราเข้ามาวิเคราะห์กันว่าเชลซีหนักที่สุดเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วพูดถึงแมนยูนิดนึงแล้วกันนะครับถ้าเราดูจากตารางคะแนนเนี่ยตามทฤษฎีแมนยูขออีกแค่ประมาณ3แต้ม
ใช่
ถ้าสมมติแมนยูได้70แต้มมาไหร่เนี่ยเท่ากับว่าต่อให้เวสต์แฮมชนะครบทุกนัดเวสต์แฮมก็จะมีแค่70แต้มเท่านั้นแต่ลูกได้เสียเวสต์แฮมเป็นรองแมนยูเยอะๆดังนั้นแมนยูขอแค่3แต้มครับ
ครับ ในเชิงทฤษฎีคือยังไม่การันตีแต่ในทางปฏิบัติโอ้โห90
ใช่
กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เราว่าไม่น่าพลาดเพราะโปรแกรมเขามีในมือตั้ง5นัดถูกไหมครับ
ไม่พลาดนะ ใช่ครับ
โหแต่ผมว่าปีนี้เนี่ยมันเป็นปีที่การลุ้น top four คือปกติแล้วเนี่ย ที่เราเห็นกันอาจจะประมาณสัก 3-4 ทีมนะแต่คือปีนี้คือโหมันยาวมันจนถึงนู่นเลยอันดับ 8 ยังไม่หมดลุ้นเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
นะครับดังนั้นมันเลยมีความเข้มข้นสูสีถ้าเกิดว่าเราไม่นับการลุ้นแชมป์ของแมนซิตี้เนี่ย
ถูกต้อง
ลุ้น top four คือสนุกมาก
อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเทียบโปรแกรมกันดูหน่อยไหมแต่เดี๋ยวเราต้องบอกเพื่อนๆที่ดูก่อนนะครับว่าโปรแกรมที่เราเอามาจากนี้เราเอามาจากเว็บไซต์ติบูน่าซึ่งติบูน่าเขาไม่ได้ใส่โปรแกรมของเอเวอร์ตันแต่เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ถึงเอเวอร์ตันด้วยทีหลัง
ใช่
อ่ะดูโปรแกรมกันก่อน5ทีมนี้ครับนะมีลิเวอร์พูลเลสเตอร์เชลซีเวสต์แฮมสเปอร์ที่ ติบูน่าเขาใส่มาให้ดู5นัดสุดท้าย เอาลิเวอร์พูลก่อนแล้วกันครับลิเวอร์พูลมีโปรแกรมยาก 1 นัดนะครับเจอแมนยูไนเต็ดในสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้เลย
อืม
แดงเดือดนะไปเยือนนะครับจากนั้นเนี่ยโปรแกรมจะเบาลงนิดนึงเจอเซาท์แฮมป์ตันเจอเวสต์บอมเจอเบอร์ลี่แล้วก็เจอพาเลซแต่เอาจริงๆเซาท์แฮมป์ตันเวสต์บอมเบอร์ลี่เนี่ย ทำให้ลิเวอร์พูลแต้มสะดุดมาทั้งนั้นเลยนะ
อืม
ในซีซั่นนี้นะครับดังนั้นลิเวอร์พูลประมาทไม่ได้
อืม
เลสเตอร์ครับมีเจอเซาท์แฮมป์ตันนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็มา 3 นัดสุดท้ายเนี่ยจะยากหน่อยครับเจอแมนยูนะไปเยือนแล้วก็มีเจอเชลซีเล่นในบ้านแล้วก็เจอสเปอร์เล่นในบ้านเป็นการปิดท้าย ส่วนเชลซีเนี่ยก็จะมียากสลับง่ายผสมกันเลยนะครับถือว่าโปรแกรมไม่เบาเลยนะครับมีเจอฟูลแลมนะครับเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับแล้วก็มีเจอแมนซิตี้ไปเยือนนะครับเจออาร์เซนอลเจอเลสเตอร์ซึ่งเป็นคู่แข่งแย่ง top four กันเองแล้วก็เจอแอสตันวิลล่า
ของตรีบูน่าน่าจะใส่ของเลสเตอร์ผิดนิดนึงฮะเพราะว่าที่เจอเชลซีเป็น away
น่าจะใส่ใน
อืม
เล่น
บ้านนอกบ้านผิดนิดนึง
เล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์
ครับ
ส่วนเวสต์แฮมนะครับก็จะมีเบอร์ลี่นะครับมีเจอเอเวอร์ตันนะครับเจอไบรตันเจอเวสต์บอมแล้วก็เจอเซาท์โอ้โหโปรแกรมเวสต์แฮมดูดีนะ
อืม
ดูแบบไม่ยากเท่าไหร่ส่วนสเปอร์เนี่ยมีเจอเชฟฟิลด์เจอลีดที่ชอบสะดุดแต้มทีมใหญ่นะแล้วก็เจอวูฟแฮมตันมีเจอแอสตันวิลล่าแล้วก็มีเจอเลสเตอร์คู่แข่งแย่ง
อืม
top four ในนัดสุดท้าย
ถ้าเกิดเราดูเบื้องต้นนะฮะเชลซีกับเลสเตอร์หนัก เวสต์แฮมดูเบาสุดแล้วก็ลิเวอร์พูลกับสเปอร์กลางๆจริงๆลิเวอร์พูลถ้าผ่านแมนยูได้สมมติจะชนะเสมอหรือแพ้ไม่รู้อ่ะ
อืม
สี่นัดสุดท้ายลิเวอร์พูลเข้าขั้นเบาเหมือนกัน
ใช
ถ้าดูจากคู่แข่งที่เจอ
่ นะอ่ะทีนี้เราลองลงลึกแต่ละทีมดีไหม
จัดไป
ดี
นะครับว่าความยากความง่ายหรือโจทย์ของแต่ละทีมเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างขออนุญาตเริ่มต้นอันดับ 3 กันก่อนนะครับที่เลสเตอร์ซิตี้ก็ต้องบอกว่าแม้โปรแกรมจะหนักแต่ความได้เปรียบเนี่ยอยู่ในมือของพวกเขา
อืม อืม
เพราะว่าช่องว่างกับอันดับ 5 ตอนนี้อย่างเวสต์แฮมเนี่ยคือมีอยู่ถึง 7 คะแนนด้วยกัน
ใช่ครับ
นะครับมีโอกาสนะโควต้าเนี่ยคือ 2 เกมจาก 5 นัดที่เหลือ ถ้าเกิดว่าเก็บชัยชนะได้ก็คือแทบจะการันตีแล้ว
อืม
นะสำหรับเลสเตอร์ซิตี้นะครับแต่ก็คงต้องลุ้นหน่อยเพราะว่ายังไม่ถึงกับชัวร์แบบ 100% เพราะว่า 3 นัดสุดท้ายอย่างที่บอกว่าโปรแกรมของเลสเตอร์คือโหดมากๆแมนยูเชลซีสเปอร์ตรงจุดนี้ถ้าเกิดไปพลาดทั้งหมดเลยอ่ะ แล้วทีมอื่นเก็บชัยชนะได้แบบรัวๆเลสเตอร์ก็มีโอกาสจะปิ๋วเหมือนกัน
เลสเตอร์พลาดได้2นัดไง
ใช่พลาดได้แค่ 2 นัด
จาก 5 เกมที่เหลือเนี่ย
นะครับดังนั้นเนี่ยคือเกมไหนที่ชัวร์โดยเฉพาะ 2 นัดถัดจากเนี้ยเซาท์แฮมป์ตันกับนิวคาสเซิลเขาจำเป็นจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้ก่อน
ใช่
ถ้าเกิดใน 2 นัดถัดจากนี้พลาดแล้วไปหวังพึ่งใน 3 เกมสุดท้ายเนี่ยเหนื่อยนะครับเหนื่อยจริงๆ
แต่กรณีที่เราบอกว่าเลสเตอร์พลาดได้แค่2นัดเนี่ยเป็นกรณีที่ทีมอันดับ5อย่างเวสต์แฮมต้องชนะรวดนะ
ใช่เนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าตอนนี้เปอร์เซ็นต์น่ะที่จะได้อะมันสูงกว่า
คือผมว่าต่อให้3นัดสุดท้ายยากแต่ถ้าล้มเซาท์แฮมป์ตันกับนิวคาสเซิลได้ ผมว่าก็ไม่น่าหลุดเพราะอย่าลืมว่าเหมือนที่เราบอกไปคือ
ใช่
ถ้าเกิดเขาพลาด3นัดสุดท้ายคิดไหมว่าที่เหลือตามมาเขาจะชนะรวด5นัดทุกทีมไม่
เออ
โอ้ย
ง่ายนะ
ก็ไม่ง่ายอ่ะ
ไม่ง่ายไม่ง่าย
ไม่ง่ายนะครับ
เพียงแค่ว่าถ้าเอาเซฟชนะ3นัดนี่คือจบ
จบเลย
จบครับ
อืม
ไปดูเชลซีกันบ้างดีกว่าครับอันดับ4นะครับก็เชลซีมีความคล้ายเลสเตอร์ตรงที่ได้เปรียบเรื่องแต้มนำตอนนี้นำเวสต์แฮมอันดับ5อยู่3แต้มนะครับแล้วก็นำลิเวอร์พูลอยู่4แต้มนั่นเองนะครับถ้าเกิดดูจากสถานการณ์ตอนนี้นะครับโปรแกรมเชลซีที่เหลือเนี่ยหนักครับคือนัดหน้าเจอฟูลแลม อาจจะมองว่าง่ายแต่ฟูลแลมหนีตกชั้น
อืม
ไปเยือนแมนซิตี้อันนี้ยากอยู่แล้วเย่าอาร์เซนอลกลุ่มบิ๊กซิกด้วยกันเย่าเลสเตอร์อันนี้คู่แข่งกันทางตรงแล้วก็ปิดท้ายเจอกับแอสตันวิลล่าก็เป็นเกมเยือนก็จะเห็นว่าโปรแกรมเชลซีจริงๆถ้านับดูแล้วเนี่ยจะบอกเชลซีโหดสุดเลยก็ว่าได้เหมือนกันนะ
อืม ครับผม
อืม
ถ้าดูจากโปรแกรมนะครับซึ่งจุดที่ต้องระวังของเชลซีอีกอย่างหนึ่งคืออะไรก็คือเชลซีอ่ะคือทีมเดียวในกลุ่มนี้ที่มีโปรแกรมกลางสัปดาห์
อ
อื
ื
ม
ม
เพราะว่าเชลซีต้องเล่นกับเรอัลมาดริด2นัดจะเข้ารอบไม่เข้ารอบไม่รู้ล่ะแต่มี2นัดมาคั่นแน่ๆ
UCL อืม อื
ถูกไหมครับในขณะที่เลสเตอร์เวสต์แฮมลิเวอร์พูลสเปอร์เอเวอร์ตันจัดเต็มในลีกได้คือ1สัปดาห์เล่น1นัด1สัปดาห์เล่น1นัดแต่เชลซี1สัปดาห์2นัด
ม อืม อืม
ก็คือจะเสียเปรียบเล็กน้อยเรื่องของสภาพร่างกายแล้วก็การเตรียมทีมที่ต้องแบ่งสมาธิไปที่เกมแชมเปี้ยนลีกด้วยแล้วก็เกมในลีกด้วยนิด
ครับ เออ
ผมแต่โดยส่วนตัวผมว่าไม่เล็กน้อยนะ
นึงนิดนึง
อืมพอสมควรเลยแหละ
ผมว่า แล้วมันเป็นโปรแกรมหนักไง
อ่า
คุณลองคิดภาพดูว่า
อืม
คุณจะเจอกับมาดริดใช่ไหมแล้วก็เจอกับฟูลแลม
อืม
เจอฟูลแลมต่อปุ๊บคุณไปเจอมาดริดเลก2แล้วเจอซิตี้ต่อ
โอ้โห
มันเต็มทีมพร้อมๆกันนะยากเหมือนกันนะครับ
ใช่ คือผมมองแบบนี้นะการที่มีโปรแกรมฟุตบอลยุโรปด้วย
อืม
ผมมองว่ามันเป็นดาบสองคม
อืม
หนึ่งถ้าสมมติเอาคืนนี้ก่อนนะอันนี้คือเราถ่ายวันอังคาร
ครับ
เอาคืนนี้ถ้าเกิดว่าเชลซีชนะ มาดริดได้เรื่องของกำลังใจเรื่องของโอ้โหสภาพจิตใจอ่ะมันจะเป็นแง่บวกแบบสุดๆเลยเกมลีกผมว่าโอกาสพลาดอ่ะน้อย
อืม
หรือถ้าเสมอแบบได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับมา
คือมันจะเรียกเขาว่ามันจะสานต่อผลงานได้
แล้วผมว่า
แต่กลับกันถ้าเกิดพลาดอ่ะแพ้มาดริดผมว่ามันก็มีผลต่อสภาพจิตใจด้วย
แน่นอนครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมว่านัดที่34สำคัญ
ก็เกี่ยว
อืม
คือเชลซีจะเจอกับฟูลแลม ลิเวอร์พูลไปเยือนแมนยู
อืม
แล้วก็เวสต์แฮมไปเยือนเบิร์นลีย์ถ้านัดที่34เชลซีชนะแล้วเวสต์แฮมกับลิเวอร์พูลสะดุด
อืม
อันนี้เชลซี อาจจะเพิ่มช่องว่าง
อืม
ของตารางคะแนนได้แต่ถ้าคิดในมุมกลับกันถ้าเชลซีไปสะดุดในนัดที่ไม่ควรสะดุดแต่ถ้าลิเวอร์พูลชนะแมนยูเวสต์แฮมชนะเบิร์นลีย์ได้อันนี้งานงอกเลยครับ
เออ
คือมันก็จะมี worst case ของเชลซีอยู่เหมือนกัน
ใช
ใช่ครับ
แต่
่
ถูกต้อง
ถ้าเชลซีสามารถปิดจ็อบของตัวเองชนะได้4จาก3 4จาก5นัดที่เหลือ ก็การันตีของตัวเองไปเหมือนกัน
ถูกต้องนะครับอ่ะทีนี้มาต่อที่เวสต์แฮมอันดับที่
อืม
5ก็
ครับ
ยังถือว่าตัดไม่ได้นะครับ เพราะว่าแต้มตามหลังเชลซี 3 คะแนน แล้วโปรแกรมถ้าเทียบกันจริงๆ อย่างที่เราขึ้นให้ดูเนี่ยเวสต์แฮมก็คู่แข่งก็ไม่ได้หนักจนเกินไป ถ้าดูจากคุณภาพของพวกเขาที่ทำได้ดีในฤดูกาลนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าในนัดที่เหลือเนี่ยพวกเขาชนะหมดแล้วเชลซีเนี่ยพลาดสัก 2 นัดก็มีลุ้นที่จะแซงขึ้นไปเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
อืม
โปรแกรมที่เจอเบิร์นลีย์เอเวอร์ตันไบรตันเวสต์บรอมเซาท์แฮมป์ตันจะเห็นได้ว่าไม่ได้เจอกลุ่มในบรรดาทีม Big Six หรือว่า Big Seven เลย
จริงๆอาจจะมีมันยากแบบถ้าเก็บรายละเอียดเล็กๆก็คือจะมียากเจอกับเวสต์บรอมพวกอะไรพวกนี้ที่เขาอาจจะวิ่งสู้ฟัดหน่อย
ใช่หนีตก
หนีตกชั้น
แล้วก็เอฟเวอร์ตัน
ชั้น
เอเวอร์ตัน
ครับที่กำลังลุ้นโควต้าเหมือนกัน
อันนี้ก็ตัดกันเอง
แต่โดยภาพรวมถ้าเราเอาไปเทียบกับทีมอื่นผมว่าเวสต์แฮมดูเบานะ
ดูเบากว่าถ้าเทียบกับเชลซีที่ต้องเจอทั้งซิตี้ทั้งอาร์เซนอล
อืม
เทียบกับเลสเตอร์ที่ต้องเจอทั้งเชลซีแมนยูสเปอร์เวสต์แฮม ดูได้เรื่องของโปรแกรม
แต่จะรักษามาตรฐานได้ไหมเพราะผมรู้สึกว่าเวสต์แฮมช่วงหลังแต้มเริ่ม
ใช่ มีหลุดเหมือนกัน
drop นะ อันนี้คือการบ้านของเวสต์แฮมนะครับมาดูกันที่ทีมอันดับที่6ครับไล่เรียงกันไปนะครับอันดับที่6ก็คือลิเวอร์พูลโปรแกรมลิเวอร์พูลเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ยากจนเกินไปนะแล้วก็มีคะแนนตามหลังอันดับ4อย่างเชลซีอยู่4แต้มแต่ว่ามันจะมีจุดตัดอยู่ในนัดหน้านี่แหละ ที่จะเจอกับแมนยูไนเต็ดนะครับไล่เรียงกันไปนะครับลิเวอร์พูลในตอนนี้ตามหลังเชลซีอยู่4แต้มแล้วก็ตามหลังเลสเตอร์อันดับ3อยู่8แต้ม
อืม
ต้องบอกว่าเมื่อดูคะแนนแล้วพวกเขาเสียเปรียบเรื่องแต้มนะครับเพราะทำแต้มหล่นไปเองเยอะเหมือนกัน พวกเขาเนี่ยมีโปรแกรมที่ไม่ยากจนเกินไปเดี๋ยวเจอแมนยูเจอเซาท์แฮมป์ตันเจอเวสต์บรอมเจอเบิร์นลี่เจอพาเลซนะครับจุดตัดสำคัญถ้าสุดสัปดาห์นี้สมมุติเจอแมนยู ถ้าคิด worst case
ไม่ชนะ
ถ้าไม่ชนะเสมอหรือแพ้ก็ตามนะครับแล้วเชลซีชนะ แล้วก็เลสเตอร์ชนะ
โอ้โห
โอ้แต้มมันจะไม่ใช่ตามแค่4แล้วมันจะตามเป็น6เป็น7เป็น8เป็น9แบบตามอันดับ3อันดับ4นะมันจะยิ่งยากขึ้นด้วยตัวจำนวนแต้ม
ฉีกไป อืม อ
และจำนวนืนัดที่น้อยลง
ม อื
ใช่
ม
อันนี้ดังนั้นลิเวอร์พูลเหมือนกับไฟต์บังคับว่าเจอกับแมนยูพลาดไม่ได้เลยครับเพราะทำตัวเองมาก่อนอันนี้สะดุดไปเยอะมาก
อืม ครับ คือด้วยโจทย์ที่มันยากอะผมว่าตอนนี้แฟนๆลิเวอร์พูลอาจจะบางส่วนอาจจะต้องทำใจไว้บ้างแล้วนะ
ครับ
เพราะว่ามันไม่ง่ายจริงๆ ด้วยปัจจัยอะไรต่างๆเนี่ย ผมมองว่าตอนนี้ ลิเวอร์พูลโอกาสที่จะได้ไป 50-50 เลย
เนาะประมาณนั้นเลย
ผมไม่ให้แบบ 50-50 เลย
ผมว่าโดยส่วนตัวนะผมว่าผมอย่างที่ขวัญบอก ผมมาเริ่มทำใจไปแล้วส่วนหนึ่ง
อืม
อืม
แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าถ้าจะได้ไปเจอแมนยูต้องชนะเท่านั้นก็รอดูครับถ้าคุณดีพอที่จะชนะแมนยูได้คุณก็ยังอยู่ในเส้นทาง
ครับ
อืม
ผมให้แบบมันเป็นจุดตัดแบบนี้เลย
อืม
ส่วนทอตแนมฮอสเปอร์ครับอันดับ 7 ครับเพราะค่อนข้างเสียเปรียบในเรื่องของคะแนนครับตามเชลซีอยู่ 5 แต้มแล้วก็โปรแกรมก็ไม่ถึงกับยากแต่ก็ไม่ง่ายนะครับสเปอร์เดี๋ยวจะเจอกับเชฟฟิลด์ลีดส์วูฟวิลล่าแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้
อืม
นะครับซึ่งดูแล้วนัดที่ยากเนี่ยก็คงจะเป็นลีดส์กับเลสเตอร์แต่ดูจากมาตรฐาน
อืม
พวกเขายังเหนือกว่าลีดส์เพียงแค่พักหลังลีดส์ชอบแบ่งแต้มกับทีม
อืม
ใหญ่ๆได้นะครับจุดที่น่าสนใจคือ5แต้มเนี่ยโอ้โหไม่ง่ายนะครับเพราะถ้าดูเวสต์แฮมมาตามเชลซี3ลิเวอร์พูลตาม4แต่สเปอร์ตาม5และเป็น5แบบแข่งเท่ากันด้วย
อืม
อืม
ซึ่งต้องดูครับว่าหลังจากที่แพ้แมนซิตี้ในนัดชิงลีกครับพวกเขาจะกลับมาเรียกสติได้หรือเปล่าในเชิงทฤษฎียังมีโอกาสอยู่แล้วครับ5แต้มกับ5นัด
อืม
อืม
มันมีโอกาสอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเขากู้ความมั่นใจกลับมาไม่ได้ไรอันเมสันไม่สามารถกู้กลับมาได้ บรรดาสื่อต่างประเทศเขาก็มองตรงกันนะว่าในอันดับ4 5 6 7 8เนี่ยสเปอร์มีโอกาสหลุดเยอะสุด
อืม
คือกลายเป็นว่าไม่แน่นะถ้าดูจากเนี่ยเราเปรียบเทียบจากโปรแกรมแล้วก็ตารางคะแนนแล้วก็อะไรแบบเนี้ยสเปอร์อาจจะดูยากกว่าเอเวอร์ตันนิดนึงด้วยไหม
คือเอเวอร์ตันเนี่ยเขา52แต้มแต่เขาแข่งน้อยกว่าทีมอื่นนัดหนึ่งไง
อืม ใช่
ถ้าไอ้นัดนั้นอ่ะมันเจอเชฟฟิลด์ด้วยซึ่งตกชั้นไปแล้วอ่ะถ้าเอเวอร์ตันเขาชนะเขาจะขึ้นมาเป็น55แต้มแซงลิเวอร์พูลเลยนะครับ
อ
ใช่ดังนั้นกลายเป็นว่าสเปอร์อาจจะดูยากสุด
ืม
ยากสุด
ยากสุดเลย
ในบรรดากลุ่มที่เราคัดมา
ยากสุดครับ
โอ้แล้วไม่อยากคิดสภาพนะถ้าสมมุติว่าไม่ได้ไปฟุตบอลยุโรป คือหรือต่อให้ได้ไปยูโรป้าผมว่ามันก็ยังไม่สามารถน่าดึงดูดพอที่จะรั้งสตาร์ดังๆอย่างแฮร์รี่เคนเอาไว้ได้
โดยเฉพาะแฮร์รี่เคน หรือแม้แต่ซอนฮึงมินที่เราไม่รู้ว่าการเจรจาสัญญาใหม่ถ้าได้ไปเล่นยูโรป้ารายได้ลดนะ
อืม โอ
ครับ
ไม่รู้ว่าจะยังคงอยากจะต่อสัญญาต่อหรือเปล่า
้ ใช่
นะครับทีนี้มาปิดท้ายกันที่เอเวอร์ตันสักนิดนึงแล้วกันนะครับอันดับที่8นะครับก็ถือว่าเป็นม้ามืดอย่างที่โบ๊ทพูดไปเกริ่นมานิดนึงแล้วว่าประมาทไม่ได้เพราะเขาเป็นทีมเดียวในกลุ่มลุ้น top four ที่มีโปรแกรมในมือมากกว่าคนอื่นมีโปรแกรมในมือ6นัดนั่นเองแม้ว่าตอนนี้จะตามหลังเชลซีอันดับ4อยู่6แต้มก็ตามนะครับ
อืม
เราต้องคงต้องไปดูที่โปรแกรมของเอเวอร์ตันโปรแกรมพวกเขาเนี่ย5นัดปกติของเขาเนี่ยก็คือจะมีเจอแอสตันวิลล่าเป็นเกมเหย้านะแล้วเจอเวสต์แฮมนะครับเจอเชฟฟิลด์เจอวูฟแฮมตันแล้วก็เจอแมนซิตี้เป็นนัดปิดท้ายแต่จริงๆมันยังมีอีกนัดหนึ่งครับซึ่งเป็นนัดตกค้างนั่นก็คือเจอกับวิลล่าอีกนัดหนึ่ง
อืม อืม
เป็นเกมเยือนนะครับ ซึ่งยังไม่ผมเข้าไปเช็คในพวกเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของหลายๆที่มาโดยเฉพาะเว็บไซต์พรีเมียร์ลีกเขาเขียนว่า to be confirmed ก็คือต้อง
อืมเดี๋ยวรอยืนยันก่อน
รอว่าจะลงสล็อตไหนก็เจอแอสตันวิลล่า2นัดเลย
อื
ดังนั้นก็โอกาสก็ยังอยู่ในมือของเอเวอร์ตันลึกๆเหมือนกันนะ
ม อืม
ตะกี้ที่ผมบอกว่าเอเวอร์ตันนัดหน้าเจอเชฟฟิลด์จริงๆไม่ใช่นะครับนัดหน้าขออภัยนะครับเจอวิลล่า
เจอวิลล่า
เจอวิลล่าก่อน
แต่ว่าเชฟฟิลด์คืออีก3นัดจะเจอกันไอ้ที่
อืม
ใช่
เชฟฟิลด์นัดหน้าคือสเปอร์
ครับคือทางฝั่งเอเวอร์ตันคือจุดที่มันน่าเป็นกังวลอ่ะผมว่าช่วงหลังๆอ่ะเขาก็
ยังไง
ฟอร์มไม่สม่ำเสมอ คือเอเวอร์ตันอ่ะฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงมีช่วงหนึ่งผมจำได้ว่าโหเก็บชัยชนะแบบต่อเนื่องเลย ชนะตบทีมใหญ่ได้ด้วยกันเจอทีมใหญ่ก็ตบได้เอาชนะได้แต่พอมาช่วงหลังเนี่ยเกมที่ไม่ควรสะดุดก็มีพลาดไปเหมือนกัน
คือผมว่าเอเวอร์ตันมันจะเป็นอารมณ์แบบเฮ้ยมีช่วงหนึ่งเฮ้ยโอ้โหลุ้น top four เหมือนจะสดใส
เออ อืม
และเขาจะสะดุดด้วยตัวเองจ่นกลับไปอันดับ8อันดับ9แต่ก็
ใช ใช่ขึ้นมาอีก
ยังกลับมาอีกมันจะเป็นอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ย
ถูกคือเนี่ยเราแสดงให้เห็นว่าคือ ผมกำลังจะมองในมุมที่ว่าแม้เอเวอร์ตันจะมีโปรแกรมมากกว่าทีมอื่นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะชิงความได้เปรียบได้ขนาดนั้น
ถ้าเรามองจากความสม่ำเสมอที่ผ่านมา
ใช่ใช่เรามองจากในฟอร์มของเขาเอง
อืม
ดังนั้นอย่างที่ผมบอกว่าคู่แข่งในการลุ้น top four ปีนี้ มันเยอะกว่าปีอื่นๆ
ใช่ครับ
คือโดยปกติอะ ทีมแชมป์กับทีมรองจ่าฝูงเนี่ยเราเห็นแบบนี้มาหลายซีซั่นแล้วคือมันแทบจะการันตีมาหลายปีแล้วอันดับ1อันดับ2อะ
ใช่ครับ
แต่ว่าอันดับ3 4 5ปกติผมเห็นมากสุดนะในพรีเมียร์ลีกเนี่ยประมาณสัก4ทีมในการลุ้น top four แต่เนี่ยคือมันเพิ่มไปเป็นแบบ6ทีม7ทีมไปแล้วอะ
อืม ครับ
เข้าใจ
นะครับไปถึงกลางตารางนู่นเลย
6 ทีมตอนนี้คือ6ทีม
ใช่นะครับดังนั้นโอ้โหนี่คือความสนุกของการลุ้นโควต้าแล้วอย่างที่เราทราบกันยิ่งมันมีสถานการณ์โควิด -19 การคว้าไอ้โควต้า UCL หรือว่ายูโรปาลีกแม่งยิ่งโคตรสำคัญน่ะ
สำคัญมาก
และอย่าลืมว่าซุปเปอร์ลีกล่มไปแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นไม่มีรายการการันตีรอเล่นแล้วนะครับ
ครับ
โควต้า top four สำคัญครับ
โอ้โหนี้เหนื่อยเลยนะครับก็เชื่อว่าเผลอๆอาจจะต้องลุ้นถึงนัดสุดท้าย
เดี๋ยวเอาง่ายๆเดี๋ยวหลังจากจบสุดสัปดาห์นี้ เราคุยกันว่าเฮ้ยมันอาจจะเห็นภาพที่ชัดกว่านี้อีก
ใช่
เดี๋ยวดูก่อนถ้าภาพมันเริ่มชัดกว่านี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราอาจจะมาสรุปกันอีกทีนึงว่าเฮ้ย top four มันเริ่ม scope เริ่มแคบกว่าเดิมเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่
ใช่ ลองถามแฟนๆแบบนี้ไหมให้ลองคอมเมนต์จัดเข้ามาโอเคแหละ1 2อ่ะมันไม่น่าจะพ้นไปจากนี้
ให้เอา3
4 5 6ขอสัก4อันดับ
4 5 อ่ะ 3 4 5 6คิดว่าเป็นใคร
พิมพ์เข้ามา ว่าเป็นทีมไหนบ้างเดี๋ยวเราลองสรุปแล้วเดี๋ยวค่อยไปคุยกันในฮาล์ฟไทม์ว่าแฟนๆเราเนี่ยเห็นแบบไหนมากกว่ากัน
เอาของเรากันเองก่อนไหม
เอาของคุณก่อนนะ
ของผมเหรอ เลสเตอร์ เชลซี ลิเวอร์พูลเวสต์แฮม
ลิเวอร์พูลอันดับ5
ของผม
ผมเหมือนปีเตอร์โบ๊ทเป๊ะเลยผมว่าก็จะเป็นเลสเตอร์ เชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลแบบฉิวเฉียด ฉิวเฉียดที่จะได้ที่4แต่ไม่ได้
ขวัญน่ะ
ผมให้เชลซีขึ้นอันดับ 3 เลสเตอร์อันดับ4ลิเวอร์พูลอันดับ5และสเปอร์อันดับ
สาธุ
อาจจะเป็นสเปอร์แซงเวสต์แฮมใช่ไหม
6 อาจจะเป็นสเปอร์แซงเวสต์แฮม
ก็มีโอกาส
ก็เป็นไปได้แต่ว่าแสดงว่า3 4 5เรามองใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันไม่เกินนี้นะครับ
เพียงแต่สถานการณ์มันเปลี่ยนกันไปตลอดทุก
ใช่
อันนี้คือการคาดเดานะครับต้องย้ำมาด้วยว่านี่คือการคาดเดา
สัปดาห์ ใช่
จากเมื่อดูสถานการณ์จาก5นัดนี่ไงแต่เดี๋ยวพอผลการแข่งขันสุดสัปดาห์นี้ออกมา
ถูกต้อง ก็เปลี่ยนอีก
เราอาจจะต้องมาคุยกันใหม่เลยก็ได้
ใช่
ถูกต้อง
ถูกไหม
อ่ะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับนี่คือทั้งหมดครับของ
ถูกต้อง
Siamsport เจาะประเด็นนะครับฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยครับน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับแล้วก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ด้วยนะ
ใช่
นี่ครับกับโครงการดีๆครับช้าง Soccer School 2020 นะก็น้องๆหนูๆ72 คนเนี่ยเขาผ่านการอบรมมาเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะครับระยะเวลาตลอด 1 สัปดาห์ที่ผ่านมากับโค้ชระดับ A License นี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะครับใครที่ติดตามโครงการนี้ในปีต่อๆไปก็เข้าไปติดตามได้ที่แฟนเพจของไทยเบฟไทยทาเลนต์นั่นเอง นะครับอ่ะโอเคแล้วก็หนังสือด้วยครับ
หนังสือนะครับก็ตอนนี้เล่มที่กำลังขายดีเลยนะครับก็คือ 23 ปี in England Little Joe เล่มที่ 2 นะครับเป็นภาคต่อประวัติศาสตร์ประสบการณ์ชีวิตนะครับของพี่ Little Joe กว่า 2 ทศวรรษกับการเป็นผู้สื่อข่าวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำกรุงลอนดอนที่ดูบอลมากที่สุดในอาเซียนนะครับราคาเล่มละ 130 บาทเท่านั้นค่าจัดส่งฟรี add ไลน์ Siamsport ช็อปครับ
นะครับอ่ะสองช่องทางครับ
ครับ
Facebook กดไลค์กดแชร์แล้วก็ YouTube กด Subscribe ให้กับ Siamsport ด้วยวันนี้เรา 3 คนแล้วก็ทีมงานหมดหน้าที่แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง